อ่าทำเสร็จแล้วก็ทดสอบครับ สอง เอฟ บี อาร์ นะครับหนึ่งห้า ยกสูงสี่เมตรห้าสิบ พร้อมครับอ่าวิ่ง หมุนรอบตัวนะครับ วงเลี้ยวแคบได้ นะข้อดีของรถสามล้อ นี่ก็คือ repair เสร็จเรียบร้อยครับ ติดไซเรนให้เรียบร้อย นี่อยู่ที่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดอประเสริฐทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ อ่าเข้าจอดเลย งานวันนี้ อ่ามาดูบรรยากาศในนี้คันท้ายของโตโยต้ารุ่นหก สามตันรถอ่าน้ำมันนะครับรถดีเซล อูก็จะค่อนข้างรกนะครับ มีเกียร์อะไรเยอะแยะอะไรอะไรเกียร์ออโต้ เครื่อง สี่ พี สี่ วาย ห้า เค นี่พร้อมใช้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็จะมี เกียร์โตโยต้ารุ่นเจ็ด สองจุดห้า ตันพร้อมใช้ control กระปุกพวงมาลัย อันนี้เกียร์รถไฟฟ้ารุ่นเจ็ด หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ control อ่า control ตัวนี้ใส่ได้ทั้ง ที ซี เอ็ม ทั้งโคมัตสุนะตัวเนี้ย เหมือนกันใส่ได้นะครับ ตามแกนี่เฟืองท้ายรุ่นห้า หนึ่งจุดห้า ตัน ตู้ชาร์จอ่ารถไฟฟ้า เป็น stacker แหละแบบยืนขับนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปส่งที่กบินละ พร้อมละ แต่ว่ายังนัดวันส่งกับลูกค้า ส่วนทางโน้นเป็นรถที่ยังไม่ได้ repair ยังไม่ได้ปั้น ส่วนโตโยต้ารุ่นหกเสาสี่เมตรคันนี้ก็ใกล้ละ คุมไว้อยู่ เครื่องเกียร์ ใช้ได้ละ เครื่องใช้ได้เกียร์ใช้ได้อ่าเดินระบบไฟอยู่ ตอนนี้ถอด อ่า เดี๋ยวจะได้ไปทำสีตัวนี้ยกสูงสี่เมตร ตัวนี้แหละจะเป็นพระเอก เครื่องโอเวอร์ฮอร์เรียบร้อยเกียร์โอเวอร์ฮอร์เรียบร้อย พนักงานออกไป ซ่อมรถข้างนอกนะครับวันนี้ก็ จะเหลือแค่ผมแล้วก็ ช่างชัยที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถอดคานกัน เดี๋ยวแค่นี้นะครับไม่ได้อัพคลิปนานแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู ก็จะลกๆหน่อย อ่านี่แผงเลี้ยว แผงเลี้ยวนี่ผลิตเอง มันจะค่อนข้างเทอะทะค่อนข้างใหญ่หน่อย นะครับ ดู เทียบกับฝ่ามือ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้นะครับไปซื้อเขาก็แพง ไปซื้อเขาตกชุดหนึ่งก็ หมื่นกว่าบาทนะครับ งั้นไหนเราไปจะไปใส่ให้ลูกค้าอีก อันนี้เราถึงลูกค้านี่ก็ได้หมื่นหนึ่งนี่เราก็โอเคแล้วนะครับ แผงเลี้ยวชุดเนี้ยสำหรับ พวกลิฟต์ไฟฟ้านะ สำหรับตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ตันลงมานะ ถ้าใส่รถนั่งขับ หนึ่งจุดห้า ตันขึ้นไปนี่ราคานี้ไม่ได้เพราะว่าต้องใส่ ไอ จี บี ที ไปอีกสองตัว นะครับ ก็อันนี้ก็จะทำเป็นชุด ทดลองทดสอบไว้ มีสองอันกำลังเริ่มนะครับผม เดี๋ยวจะไปกัดลายปริ้นใหม่ จะไปกัดลายปริ้นใหม่แล้วก็ สักสิบ ทำสักสิบอันก่อน เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกันหน้าเจอกันใหม่